เร้นรักมาเฟีย EP 16 ทั้งคู่สนทนากันถึงรายละเอียดการเป็นแฟน จนเลื่อนมาเป็นคู่หมั้น เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงชุดที่เธอสวมใส่ในเวลาไปเจอครอบครัวของเขา ชุดแบบนี้รับรองได้ถูกมองตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าแน่ๆ ฉันต้องเป็นผิงผิงไหม หลังจากฟังแผนการทั้งหมดจบ ชมจันทร์สับสนในตัวเอง ควรเป็นผิงผิง แม่นักร้องสาวเซ็กซี่พราวเสน่ห์ หรือควรเป็นจันอย่างที่เธอแนะนำกับเขา เป็นคู่ควงเศรษฐีต้องทำตัวอย่างไร มันเข้าใจยากจริงๆ เป็นจันน่าจะดีกว่า เพราะต่อไปนี้ผิงผิงไม่มีตัวตนอีกแล้ว ในเมื่อคนที่เขาสวมแหวนให้ไม่ใช่ผิงผิง แต่เป็นจันคนนี้ต่างหาก ฮ่า ค่อยยังชั่ว มือบางยกมือทาบอก คือแบบฉันต้องเริ่มยังไงอะ ในการเป็นคู่หมั้นของคุณ คนไร้แฟนหัวใจว่าง ไปไม่เป็น ถ้าต้องทำตัวเป็นแฟนกับใคร โดยที่ยังไม่ได้สนิทใจ เราทั้งสองต้องแสดงอย่างดีที่สุดในการเป็นคู่รัก อะ ยังไงนะ เธอไม่เข้าใจมาตรฐานของคำว่าสนิทชิดเชื้อในแบบเขาแค่ไหนเท่าไหร่ ในความคิดของเธอก็แค่จับมือถือแขนนั่นก็สนิทมากที่สุดแล้ว เริ่มจากกายใหญ่โน้มมาหาหญิงสาวร่างบอบบาง เธอรูปร่างดีมาก เอวเหมือนนาฬิกาทราย สายตาคมกริบจับจ้องอยู่ตรงริมฝีปาก เปิดเผยอน้อยๆราวกับเชิญชวนให้เขาเข้าไปจุมพิต ชมจันทร์มองร่างคนเบื้องหน้าที่ขยับเข้ามาทีละน้อยทีละน้อย สมองสั่งให้กระโดดหนี แต่หัวใจกลับร่ำร้องต้องการให้เขาชิดใกล้ มือบางควรผลักเขาให้กระเด็น หรือควรถีบเขาแบบถีบผู้ร้าย สุดท้ายสมองจึงสั่งให้มือบางยื่นไปผลักอกแน่นของเขา หากแต่มือนั้นสั่นระลิกไร้แรงผลักกลับวางอยู่ตรงหน้าอกเขาแน่นิ่งเสียเฉยเลย ทว่าชมจันทร์คิดว่าตัวเองออกแรงอย่างสุดกำลังแล้วในการผลักเขา แต่ร่างหนาตรงหน้าไม่กระเด็นแม้แต่เซนติเมตรเดียว หนำซ้ำยิ่งขยับเข้าใกล้มากขึ้นมากขึ้นทุกที กระทั่งแนบชิดกับร่างของเธอ และทำในสิ่งที่เธอไม่สามารถปฏิเสธได้ เมื่อเขาประกบปิดเรียวปากเพเยออิ่มค้างของเธอ ดวงตาสุกใสกรอกกลิ้งไปมา ไม่เข้าใจทำไมไม่ต่อต้านหรือปฏิเสธเขาอย่างที่ควรกระทำ ริมฝีปากได้รูปประกบปิดแน่นกับเรียวปากรสละมุน กระตุ้นหัวใจแกร่งให้กระโดดโลดเต้นแทบจะทะลุออกมานอกอก ฝ่ามือหนาคืบคลานเข้าสู่ชายเสื้ออย่างว่องไว และไม่ได้เปิดโอกาสให้หญิงสาวเจ้าของรูปร่างงดงามได้รู้ตัว กระทั่งสัมผัสความอิ่มเอิบที่เขาแอบคิดไว้ว่าคงเล็กจี๊ดเดียว เพราะผู้หญิงหลายคนชอบดันให้หน้าอกโดดเด่นสวยงาม ครั้นพอได้แตะต้องความคิดที่ว่าเล็กก็ถูกโยนทิ้งไปโดยฉับพลัน เล่ยฟานรับรู้ถึงลมหายใจและความหวานจากปากหญิงสาว หลังจากเขาถอนจุมพิตร้อนชื้นดุจเปลวไฟจากไป ใบหน้าคมเปลี่ยนจุดมุ่งหมายไปยังซอกคอละหงที่มีกลิ่นหอมละลื่นสดชื่นหัวใจ กายบางดีดเด้งกระเด็นกระดอน เมื่อถูกนิ้วร้ายหยอกเอินจุดที่ไม่ควรทำ อ่ะ เอ้ย หยุดหยุดพอพอพอได้แล้ว สุดกำลังในการรวบรวมเสียงเอ่ยห้ามปราม การกระทำของเขาช่างยากเย็นราวกับกำลังจะจมน้ำตาย ด้วยพยายามตะเกียกตะกายช่วยตัวเองให้รอดพ้นจากความตายนั้น รู้สึกชายหนุ่มผละห่างจากร่างบอบบางอย่างเสียดาย อยากต่อกับเธอจนถึงขั้นสุดท้าย แต่ในการเข้าหลักสูตรแนบแน่นในแบบเล่ยฟาน ผู้มากเสน่ห์และเร้ารีรารัก เคมีเราตรงกัน ถ้าจะร่วมงานกันได้ไม่ยาก เอาเป็นว่าคุณนัดมาก็แล้วกัน จะให้ฉันเริ่มงานเมื่อไหร่ มือบางดึงชายเสื้อลงปกปิดหน้าท้องแบนราบ สะบัดกายหันหลังให้เขาเพื่อจัดทรวดทรงที่โดนมืออุ่นรุกราน เดี๋ยว ร่างบางที่กำลังเตรียมก้าวออกจากห้องถูกเสียงเข้มเรียกไว้ อะไรอีกล่ะ หญิงสาวหยุด หากแต่ไม่กล้าหันไปเผชิญหน้ากับเขา เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ เธอช่างอายจนอยากพาตัวเองไปเป็นอาหารฉลามให้รู้แล้วรู้รอด จะได้ไม่ต้องพบเจออีตาเจ้าพ่อเรอเร่ งานนี้ผมไม่ได้ใช้คุณฟรีๆหรอกนะชมจันทร์ ช้างเออที่รักของเขา เขายังคงเก็บงำท้ายประโยคไว้ทุกครั้งที่พูดชื่อหญิงสาว แล้วต่อด้วยคำที่เขาอยากพูดกับเธอ หากแต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะมอบคำคำนั้นให้แก่ใครสักคน และเชื่อว่าหากไม่มีอะไรผิดพลาด คำคำนี้เขาขอมอบให้เธอ คนที่เขาบรรจงเลือกจากหัวใจ ร่างบางหมุนกลับมาหาเขาอีกครั้ง ประโยคเมื่อกี้กระแทกใจจนใจสั่น พอๆกับถูกฉวยโอกาสจูบ มีค่าจ้างในการทำงานด้วยเหรอ ใช้เงินซื้อคนสินะ ไอ้ที่ทำกับเธอทั้งบนเวทีและเมื่อกี้คิดค่าเสียหายสักกี่ล้านดีนะ แน่นอน ใครจะใช้ทำงานฟรีๆล่ะ พอไหม 500,000 US ฮ่องกง กับการทำงานเคสนี้ให้จบ เพื่อไล่หลานอิงไปจากชีวิตของผม และทำยังไงก็ได้ให้พ่อแม่ของผมไม่มายุ่งเกี่ยวกับการมีเมียของผม งานไม่ยากแต่ใหญ่พอสมควร เพราะบิดามารดาของเขาไม่มีทางยอมกับเรื่องนี้ง่ายๆ ด้วยเล่ยฟานคือแก้วตาดวงใจของพวกท่าน เขาเองก็ดื้อกับพวกท่านสำหรับการหาคู่ เรื่องคู่เรื่องเมียขอให้เป็นเขาที่เลือกเอง เพราะชีวิตทั้งชีวิตสำหรับเขาแล้ว ถ้าได้ตกลงแต่งงานกับใคร คนคนนั้นคือคนของหัวใจไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เงื่อนไขเยอะขนาดนั้น แต่งงานจดทะเบียนกันเลยดีไหม เธอว่าโดยไม่คิดจริงจัง หากแต่ในใจแอบคูณเงินกับสกุลฮ่องกงจนสมองยุ่งเหยิงไปหมด 500,000 คูณ 20 เท่ากับ ให้ตาย 10 ล้านบาท ชมจันทร์คิดเองเออเองอยู่ในใจ ค่าจ้างคู่หมั้นกำมะลอ 10 ล้านเนี่ยนะ โอ้โห เยอะมากเลย ก็ดี พรุ่งนี้ผมจะเชิญเจ้าหน้าที่มาจดทะเบียนให้เราบนเรือเลยนะ เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวสายฟ้าแลบต่อหน้าแขกเรือทั้งลำเรือได้เลย เขาว่าด้วยท่าทีน้ำเสียงจริงจัง เมื่อกี้การเล้าโลมคือการตีตราจอง แต่ต่อจากนี้เขาจะทำความรู้จักกับร่างกายของเธอไปทีละส่วนกระทั่งเป็นของกันและกันอย่างสมบูรณ์ เฮ้ย อย่ามั่วสิ ฉันแค่พูดประชด หญิงสาวหันขวับกลับไปมองหน้าเขา พลางถลึงในตาใส่อย่างขุ่นเคือง งั้นเหรอ แต่เขาคิดจริง บางทีอาจเตรียมการเรื่องพวกนี้จริงๆก็เป็นได้ หากหญิงสาวไม่สามารถแสดงฝีมือให้บิดามารดาเชื่อสนิทใจ วิธีที่ง่ายที่สุดและยากที่สุดในการตัดสินใจอาจถูกงัดออกมาใช้ เล่ยฟานคิดอย่างแยบยล นึกครึ้มในใจหากต้องใช้วิธีนี้จริงๆ เล่ยฟานเดินไปยังโต๊ะข้างหัวเตียง หยิบสมุดเช็คกับปากกาเพื่อจะหลดเขียนตัวเลขตามที่เขาว่าเมื่อกี้ แล้วลงลายเซ็น ฉีกมันยื่นไปตรงหน้าชมจันทร์ เธอมองกระดาษในมือเขา ตกลงเขาให้ค่าตอบแทนการทำงานกับเธอจริงๆอย่างนั้นเหรอ ให้ตาย คนรวยเนี่ย ใช้เงินซื้อคนอย่างเป็นว่าเล่น สำหรับ EP 16 ได้จบลงแล้วนะคะ ไว้มาต่อ EP หน้า มาลุ้นกันว่าทั้งสองจะตกลงกันในรูปแบบไหน ตกลงเป็นแฟนกันจริงๆ หรือต้องจดทะเบียนกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Love Novel และมาเป็นกำลังใจให้ชมจันทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ